สวัสดีค่ะน้ำเองนะคะ วันนี้น้ำต้องบอกทุกคนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ใช้ทั้งสมองและร่างกายในการดำรงชีวิตกันทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งวัยเด็ก วัยเรียน วัยทำงาน ลองสังเกตดูนะคะ เราจะใช้ทั้งสายตา สมองและร่างกายเนี่ยในการดำรงชีวิตอยู่ตลอดเวลา เลยไม่แปลกค่ะที่จะไม่สามารถทานอาหารให้ครบห้าหมู่ได้ หรือแม้แต่การพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย การทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ เลยเป็นสาเหตุให้เกิดอาการขาดวิตามินค่ะ มีสมองล้าอ่อนเพลีย นอนไม่ค่อยหลับหลับไม่สนิท หรือบางทีอาจจะผมร่วงค่ะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าแล้วสุขภาพเราเนี่ยดีอยู่แล้ว จะทานวิตามินเสริมไปทำไม คือเมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้นแล้ว กลไกของร่างกายเราก็จะถดถอยลงตามกาลเวลาค่ะ เราเลยจำเป็นต้องดูแลตัวเองด้วยการทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์ เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ในทุกๆวัน น้ำเลยอยากจะแนะนำอาหารเสริมเพื่อบูสต์ร่างกายค่ะ
Climber อาหารเสริมเม็ดฟู่ละลายน้ำรสส้ม รวมทุกวิตามินและแร่ธาตุทุกอย่างที่ร่างกายต้องการไว้หมดแล้วค่ะ ดื่มได้ทุกเพศทุกวัย เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่เลยค่ะ นำเข้าจากประเทศเยอรมัน มีอย.จากไทยแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เป็นวิตามินที่น้ำเลือกดื่มในทุกๆวันค่ะ แล้วก็ให้คนที่บ้านดื่มด้วย อร่อยดื่มได้เพลินๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้รับวิตามินในปริมาณที่เหมาะสมและพอดี ร่างกายของเราก็จะได้รับการบูสต์และเสริมสร้างภูมิ จนทุกคนสังเกตได้ด้วยตัวเองแน่นอนค่ะ เปล่งปลั่งสดใสจากภายในสู่ภายนอกไปลองกันนะคะ